เชิญยืน วันนี้วันแสนยินดี วันฉลองอันแสนเปรมปรี วันสุขีขอเชิญทุกคน เทวานักบุญนมัส การ วันฉลองอันแสนยินดี โอวันนี้วันแสนเปรมปรี วันสุขีขอเชิญทุกคน เทวานักบุญนมัส การ นมัส การองค์พระเป็นเจ้า
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอพระสถานของพระเยซูคริสต์เจ้า ความรักของพระบิดาและความสนิทสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
วันนี้เราฉลองการกลับใจของนักบุญเปาโลอัครสาวก วันขอท่านนักบุญได้เสนอวิงวอนพระเป็นเจ้าเพื่อ เราทุกคนจะได้เลียนแบบ การกลับใจเช่นเดียวกับท่าน พี่น้องให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปเพื่อเราจะได้ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วย ว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมาย ด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลย ข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาป ดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอ ขอทูตสวรรค์นักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วย ช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระสิริรุ่งโรจน์แด่พระเจ้าในสวงสวรรค์
และมนุษย์ที่พระองค์ทรงโปรดปรานจงประสบสันติสุขบนแผ่นดิน
ขอสรรเสริญพระองค์
ขอถวายพระพรแด่พระองค์
ขอกราบนมัสการพระองค์
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์
ขอขอบพระคุณเพราะพระองค์ทรงพระเกียรติเลอเลิศ
พระเจ้าข้าพระองค์คือพระราชาสวรรค์
ทรงเป็นพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพ
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรหนึ่งเดียว
พระเจ้าข้าพระองค์คือพระบุตรของพระบิดาและทรงเป็นลูกแกะของพระเจ้า
พระองค์ผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์ผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดฟังข้าพเจ้าทั้งหลายวิงวอนเถิด
พระองค์ผู้ประทับเบื้องขวาพระบิดา ทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ผู้เดียวศักดิ์สิทธิ์
พระองค์ผู้เดียวคือองค์พระผู้เป็นเจ้า
พระองค์ผู้เดียวสูงสุด
ร่วมกับพระจิตในพระสิริรุ่งโรจน์ของพระบิดาเจ้า อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงใช้นักบุญเปาโลอัครสาวก ประกาศข่าวดีสั่งสอนมนุษย์ทั่วโลก วันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายฉลองการกลับใจของท่าน ขอทรงพระกรุณาโปรดให้ดำเนินตามแบบฉบับของท่าน เป็นพยานยืนยันความจริงของพระองค์แก่มนุษย์ทุกคนด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากหนังสือกิจการอัครสาวก เวลานั้นเปาโลกล่าวกับประชาชนว่า ข้าพเจ้าเป็นชาวยิวเกิดที่เมืองทาร์ซัส ในแคว้นซิลิเซีย แต่เติบโตในเมืองนี้ กามาลิเอลเป็นอาจารย์สอนข้าพเจ้าให้ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติ ของบรรพบุรุษอย่างเคร่งครัด ข้าพเจ้ารับใช้พระเจ้าด้วยความกระตือรือร้นอยู่เสมอ เช่นเดียวกับที่ท่านทั้งหลายปฏิบัติอยู่ในเวรนี้ ข้าพเจ้าเบียดเบียนถึงตายผู้ที่ดำเนินตามวิถีทางนี้ ข้าพเจ้าจับกุมทั้งชายและหญิงจองจำไว้ในคุก ดังที่มหาสมณะและสภาผู้อาวุโสทุกคน เป็นพยานยืนยันได้ เพราะเขามอบจดหมายให้ข้าพเจ้านำไปให้แก่บรรดาพี่น้องชาวยิวที่เมืองดามัสกัส ข้าพเจ้าจึงออกเดินทางไปเพื่อจับกุมบรรดาคริสตชนซึ่งอยู่ที่นั่น นำกลับมายังกรุงเยรูซาเล็มเพื่อลงโทษ เวลาประมาณเที่ยงวัน ขณะที่ข้าพเจ้ากำลังเดินทางใกล้จะถึงเมืองดามัสกัส ทันใดนั้นมีแสงสว่างจ้าจากท้องฟ้าล้อมรอบตัวข้าพเจ้าไว้ ข้าพเจ้าล้มลงที่พื้นดินและได้ยินเสียงพูดกับข้าพเจ้าว่า ซาโล ซาโล เจ้าเบียดเบียนเราทำไม ข้าพเจ้าจึงถามว่าพระเจ้าข้า พระองค์คือใคร พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า เราคือเยซูชาวนาซาเรต ซึ่งเจ้ากำลังเบียดเบียนอยู่ คนที่อยู่กับข้าพเจ้าเห็นแสงสว่าง แต่ไม่ได้ยินเสียงคนที่พูดกับข้าพเจ้า แล้วข้าพเจ้าถามอีกว่า พระเจ้าข้า ข้าพเจ้าจะต้องทำอะไร องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าว่าจงลุกขึ้นเข้าไปในเมืองดามัสกัส ที่นั่นจะมีคนบอกทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงกำหนดให้เจ้าทำ แสงนั้นสว่างจ้าจนข้าพเจ้ามองไม่เห็นสิ่งใด ผู้ร่วมเดินทางกับข้าพเจ้าจึงจูงมือข้าพเจ้าเข้าไปในเมืองดามัสกัส ชายคนหนึ่งชื่ออานาเนียเป็นผู้ยำเกรงพระเจ้า และปฏิบัติตามธรรมบัญญัติเป็นที่เคารพนับถือของชาวยิวทุกคนซึ่งอยู่ที่นั่น เขามาพบข้าพเจ้ายืนใกล้ๆพูดกับข้าพเจ้าว่า ซาโลน้องเอ๋ย จงกลับมองเห็นเถิด และในเวลานั้นเองข้าพเจ้าก็มองเห็นเขา อานาเนียบอกข้าพเจ้าว่า พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของเราทรงเลือกสรรท่านให้รู้พระประสงค์ของพระองค์ ให้เห็นพระคริสต์เจ้าผู้ทรงชอบธรรม และได้ยินพระสุรเสียงจากพระโอษฐ์ของพระองค์ เพราะท่านจะเป็นพยานของพระองค์ ยืนยันสิ่งที่ท่านได้เห็นและได้ยินแก่มนุษย์ทุกคน บัดนี้ท่านรออะไรอยู่อีกเล่าจงลุกขึ้น รับศีลล้างบาป และเรียกขานพระนามของพระองค์ชำระล้างบาปของท่านเถิด พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า ทั่วพิภพจนสุดปลายแผ่นดิน ได้เห็นความรอดขององค์พระเจ้า
นานาชาติเอ๋ยจงสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิด ชนชาติทั้งหลายเอ๋ย จงเทิดทูนพระองค์เถิดเชิญรับ
ทั่วพิภพจนสุดปลายแผ่นดิน ได้เห็นความรอดขององค์พระเจ้า
เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ต่อเรานั้นช่างยิ่งใหญ่ และความซื่อสัตย์ของพระองค์ ดำรงอยู่เป็นนิจเชิญรับ
ทั่วพิภพจนสุดปลายแผ่นดิน ได้เห็นความรอดขององค์พระเจ้า
เชิญยืน
อัลเลลู ยา อัลเลลู ยา อัลเลลูยา อัลเล ลูยา
พระเยซูเจ้าตรัสว่าเราได้เลือกท่านมอบภารกิจให้ท่านไปทำจนเกิดผล และผลของท่านจะคงอยู่
อัลเลลูยา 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 อัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมาระโก
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระเยซูเจ้าทรงแสดงพระองค์แก่อัครสาวก11 คน ตรัสกับเขาว่า ท่านทั้งหลายจงออกไปทั่วโลกประกาศข่าวดีให้มนุษย์ทั้งปวง ผู้ที่เชื่อและรับศีลล้างบาปก็จะรอดพ้น ผู้ที่ไม่เชื่อจะถูกตัดสินลงโทษ ผู้ที่เชื่อจะทำอัศจรรย์เหล่านี้ได้ คือจะขับไล่ปีศาจในนามของเรา จะพูดภาษาใหม่ๆได้ จะจับงูได้ และถ้าดื่มยาพิษก็จะไม่ได้รับอันตราย เขาจะปลุกมือเหนือคนเจ็บ คนเจ็บเหล่านั้นก็จะหายจากโรคภัย พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
อันนี้เป็นวันสำคัญของพระศาสนจักรอีกวันหนึ่ง ฉลองการกลับใจของนักบุญเปาโล ต้องบอกว่าการกลับใจของนักบุญเปาโลเป็นการ เริ่มต้นกระแสเรียกของท่าน เราได้ฟังเรื่องราวที่นักบุญเปาโลได้เล่าถึงประสบการณ์ของท่าน ในช่วง วัยหนุ่มของท่านที่ท่านเป็น ได้รับการอบรมเป็นชาวยิวที่เคร่งครัด แล้วก็มีความรู้สึกว่า มีคนมาทำให้ศาสนา ยิว ที่ท่านนับถือนั้นได้บิดเบือนไป คือบรรดาพวกคริสตชนทั้งหลาย ท่านมีความกระตือรือร้นที่จะ พยายามขจัดบรรดาผู้ที่เป็นคริสตชนเหล่านั้น แต่พระเป็นเจ้าพระเยซูเจ้าเองก็เรียกท่าน ในช่วงเวลาที่ท่านกำลังเดินทางไป เพื่อกำจัดบรรดาชาวยิวเหล่านั้น การกลับใจของท่านเป็นกระแสเรียกของท่านที่พระเป็นเจ้าได้ เปลี่ยนชีวิตของท่านจากการที่ มีความตั้งใจจะทำลายล้างบรรดาผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์ ก็มาเป็น ให้ท่านมาเป็นหนึ่งในจำนวนที่เป็นผู้ที่ประกาศศาสนาคริสต์นั้น การกลับใจเป็นเรื่องราวที่เราฟัง แล้วเราอาจจะคิดว่านักบุญเปาโลกลับใจครั้งเดียว แต่จริงๆแล้วถ้าเราได้เรียนรู้เรื่องราวของนักบุญเปาโลการแพร่ธรรมของท่าน หรือชีวิตของท่านเราจะรู้ว่า นักบุญเปาโลได้มีการกลับใจอย่างต่อเนื่องทุกวัน พระเป็นเจ้าได้ให้เรื่องราวต่างๆที่เป็นความยากลำบากเป็นอุปสรรคเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน เพื่อขัดเกลา นิสัยของท่าน แต่การกลับใจที่สำคัญที่เราได้ฟังเรื่องราวในวันนี้เป็นพื้นฐานที่สำคัญ ท่านมีความมุ่งมั่นที่จะดำเนินชีวิตรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้านี่เป็นเรื่องราวสำคัญ และไม่ว่าอะไรที่จะเกิดขึ้นในชีวิต ท่านก็พยายามที่จะรักษาความตั้งใจอันนี้ไว้ ท่านถือว่าชีวิตของท่าน เกิดมาเพื่อประกาศข่าวดีของพระคริสต์เจ้าและท่านพยายามกระทำตลอดชีวิต ข้อคิดที่อยากจะฝากไว้สำหรับพวกเราก็คือว่า เราจำเป็นต้องกลับใจทุกๆวันการกลับใจเกิดขึ้นในชีวิตของเรา เกิดขึ้นได้เสมอและเราต้องพยายามที่จะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา ความคิด การประพฤติปฏิบัติของเรา ก็จะได้รับการขัดเกลาจากเรื่องราวต่างๆบางครั้ง จากความคิดของเราเองที่เราตั้งใจทำกิจการที่ดีงามได้รับการสนับสนุน แต่ว่าบางครั้งก็มีบางสิ่งบางอย่างที่แม้ว่าเราจะตั้งใจดีแต่มันอาจจะได้ไม่ได้ผลตามที่เราคิดนั้น มันเป็นแนวทางที่พระเป็นเจ้าให้เราได้เรียนรู้ทุกๆวันในชีวิต ทั้งหมดแล้วต้องการให้เราได้ ดำเนินชีวิตไปสู่จุดหมายปลายทาง ขอท่านนักบุญเปาโลซึ่ง ท่านได้ เปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วก็พยายามที่จะรักษาความร้อนรนไว้ในชีวิตที่จะเดินไปสู่จุดมุ่งหมายนั้น ได้วิงวอนองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อเราทุกคนจะได้มีจิตใจร้อนรน ในชีวิตของเรา เพื่อเราจะได้เดินไปสู่จุดมุ่งหมายปลายทางของชีวิตเช่นเดียวกัน ขอการฉลองการกลับใจของนักบุญเปาโลได้เป็นข้อคิดสำหรับเราว่า เราเองแต่ละคนก็ต้องกลับใจทุกๆวันกลับใจบ่อยๆ เพื่อเราจะได้ใกล้ชิดกับพระและอยู่ในหนทางที่ถูกต้องเสมอ ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพร พระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้ อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่น ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้ อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญ
ข้าแต่พระเจ้าพระจิตเจ้าได้ทรงดลใจให้นักบุญเปาโลอัครสาวก ได้รับแสงสว่างแห่งความเชื่อเพื่อประกาศพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์อยู่เสมอ ขอให้พระจิตเจ้าโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายที่กำลังประกอบพิธีกรรมอยู่นี้ ได้รับแสงสว่างแห่งความเชื่อเช่นเดียวกับท่านด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริง และเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ ตลอดกาลทุกสถานแห่งหนเพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้น พระองค์คือพระผู้อภิบาลสถิตนิรันดร มิได้ทรงทอดทิ้งประชากรซึ่งเป็นเสมือนฝูงแกะของพระองค์ แต่ทรงแต่งตั้งบรรดาอัครสาวก ให้ปกป้องรักษาไว้ตลอดมา ท่านเหล่านี้จึงปฏิบัติงานแทนองค์พระบุตรปกครองดูแลปวงประชาของพระองค์สืบมาจนทุกวันนี้ ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามของพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ โปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัย พระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบีออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกัน นี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกัน นี่เป็นถ้วยโลหิตของเรา โลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยง โลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลาย จงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพ พระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสตเจ้า ขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคน ที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคน โปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดร กับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้า นักบุญโยเซฟพระสดาของพระนางบรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่านบุญยราศีนิโคลัสและบุญยราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมา โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสตเจ้าพร้อมกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
ให้เราภาวนาตามที่พระคริสตเจ้าทรงสอน
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นพยันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไป ขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่าน โปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนจักรของพระองค์ และโปรดให้พระศาสนจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรม ตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสตเจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสตเจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวแล้วจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
พระกายพระคริสตเจ้า
อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอให้ศีลศักดิ์สิทธิ์ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รับนี้ ประทานความรักลึกซึ้งเช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงก่อให้เกิดในจิตใจของนักบุญเปาโลอัครสาวก บันดาลให้ท่านมีความเอาใจใส่ดูแลต่อกลุ่มคริสตชนทั้งหลายนั้นด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ พระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแด่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า หน้า 361 361 ผู้ข่มเหงชาวคริสตชน แต่เป็นบุคคลที่พระองค์ทรงเลือกไว้ ท่านเปาโลพบพระเจ้าและได้กลับใจ เลือกเดินตามทางไม่แพ้พระนามพระคริสตเจ้า ท่านเดินทางไปหลายถิ่นแคว้น ถึงแม้ลำบากยากแค้นแดนกันดารท่านสู้อดทน รวบรวมพี่น้องตั้งเป็นกลุ่มคริสตชน เมื่อมีความสับสนท่านสอนโดยทางจดหมาย วันนี้บรรดาเทวาในสวงสวรรค์พร้อมชาวโลกทั่วกันฉลองเปรมปรี ท่านนักบุญเปาโลธรรมทูตที่ดี ผู้ได้ยอมพลีชีวิตเพื่อพระคริสตเจ้า